อยากกินต้มยำแซ่บๆแบบง่ายๆจะกินกับข้าวสวยหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวแป๊บเดียวได้กินครับแค่มีลูกชิ้นกับหมูสับวันนี้งบน้อยอร่อยด้วยชวนเพื่อนๆมาทำหมูสับต้มยำกันครับ เป็นเมนูธรรมดาธรรมดาที่น่าลองมากๆครับแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจแม่ยายแซ่บวัวตายควายล้มกันอีกแล้วครับหิวแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของหมูสับต้มยำครับมีหมูสับครับลูกชิ้นหมูครับถั่วลิสงคั่วบดครับกระเทียมตำหยาบครับผักชีต้นหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับน้ำพริกเผาน้ำมะนาวผงทำน้ำซุปสำเร็จรูปฟ้าไทยครับเกลือป่นน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกป่นครับ เรามาเริ่มที่เจียวกระเทียมกันก่อนนะครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันครับ ให้เราใช้ไฟอ่อนๆนะครับในการเจียวกระเทียมนะครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่เกลือเล็กน้อยครับ เจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับจนกระเทียมเราเหลืองนะครับ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองนะครับเหลืองอ่อนๆประมาณนี้ครับเหลืองขาวปนๆเนี่ยครับปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สแล้วก็ให้เราตักกระเทียมออกจากน้ำมันเลยนะครับเทน้ำมันออกเลยนะครับ เรามาต่อที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับให้เราตั้งน้ำให้เดือดครับ แล้วก็ให้เราตักน้ำร้อนนะครับ ใส่ในเนื้อหมูของเรานะครับ แล้วก็ให้เราบี้ๆอย่างเงี้ยครับ ให้หมูมันแตกตัวก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ไปในกระทะเลยนี่มันจะเป็นก้อนนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ตามด้วยน้ำพริกเผาเลยครับ ใส่ผงน้ำซุปครับ ผงน้ำซุปของฟ้าไทยนะครับเติมน้ำปลาเลยครับ เกลือป่นครับ น้ำตาลทรายครับ ก็ให้เราชิมความเค็มให้ได้นะครับความเค็มความหวานให้ได้นะครับ ใส่เนื้อหมูเลยครับ หมูนี่เราไม่ต้องนานนะครับแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางๆค่อนไปแรงได้เลยครับ ตามด้วยพริกป่นครับความเผ็ดก็ตามชอบนะครับ ตามด้วยลูกชิ้นเลยครับ เมนูง่ายๆครับ ไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ สำหรับต้นหอมผักชีนะครับ ต้นหอมผักชีถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงคั่วบดนะครับ ให้เพื่อนๆไปใส่ตอนจะทานนะครับตอนตักใส่ถ้วยตอนอะไรนะครับแต่ถ้าเราจะทานหมดเลยนะครับที่เราทำเนี่ยเราทานหมดเลยนะครับเราก็ใส่ได้เลยครับเราก็ปรุงไปได้สำเร็จเลยครับ เราไปตักใส่ถ้วยได้เลยครับ แต่ถ้าเราทานไม่หมดนะครับ ค่อยไปปรุงในถ้วยได้ครับ ถั่วลิสงถ้าเราใส่ไปในนี้เลยมันก็จะอืดนะครับถ้าเราทานไม่หมดนะครับ พอลูกชิ้นสุกนะครับก็ปิดแก๊สได้เลยครับ น้ำมะนาวครับปิดท้ายครับ ก็ชิมรสอีกรอบนึงนะครับให้ได้ตามที่เราชอบนะครับ ปิดท้ายที่กระเทียมเจียวครับ หมูสับต้มยำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ทานกับมาม่าครับ ใส่กับเส้นมาม่าครับ เมนูนี้จะทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับ ทานเป็นเมนูเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ เมนูทำง่ายๆครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ